ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขคนครับ นี่แหละครับกุฏิอาจารย์สมหวังนะครับ อันนี้ก็คืออยู่โอ้เทวดาลอยล่องเลยครับ ทำความสะอาด มาอยู่สถานที่ตรงนี้ รับจ้างเทวดา3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆ6ตัวตรงๆครับพี่น้อง นี่คือเทวดาเพิ่นลอยล่องเลยพี่น้อง คือบุญคือกุศลเด้อพี่น้องนะครับ ตรงนี้เป็นตรงที่อาจารย์นะครับได้เดินจงกรมได้ภาวนาตั้งแต่เขามาอยู่สถานที่วัดนะครับ วัดอมพนม บ่อทองจังหวัดชลบุรีครับนี่แหละครับธาตุตรงนี้แหละครับนี่ตรงสถานที่ที่อาจารย์ได้เดินจงกรมเด้อพี่น้องเห็นบ่ครับนะครับ ตอนกลางคืนอาจารย์ก็เดินจงกรมภาวนา แผ่เมตตา นะครับให้เพิ่น นะครับอาจารย์ก็บ่คิดว่าอาจารย์สิได้มาสถานที่ตรงนี้เด้อพี่น้องแต่อาจารย์ต้องได้มา เพราะอาจารย์มาตั้งแต่วันที่ 29ยังบ่ทันได้กลับครับอาจารย์ก็สิกลับออกจากนี่ก็วันที่11ครับไปบวงสรวงวันที่13ครับพี่น้องเฮาเป่าโชคเอาลาภจากปู่8ศอก ฝากพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขคนนี่คือสถานที่ที่อาจารย์เฮ็ดทางเดินจงกรมนะครับ เทวดาเพิ่นก็มักหลายครับคันทำความสะอาดนะครับเพิ่นมักแห้ง งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้ปล่อยไป9009เต็มๆมือบวงสรวงครับเพิ่นก็นับคนได้15คนญาติธรรมลูกทีมทูกกันใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องอาจารย์ก็ดีใจภูมิใจเด้ออาจารย์ก็ซื้อหวยบ่ได้ขอเป็นแนวทางสะพานบุญให้กับพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขคนครับตรงข้างหน้านี้เป็นตรงที่อาจารย์ได้นอนภาวนาครับ อาจารย์ก็ได้เข้ามานอนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงที่อาจารย์นอนเด้อพี่น้อง นะครับนี่คืออาจารย์นอนอยู่นี่พี่น้อง อาจารย์ก็มานอนมาเดินจงกรมภาวนาอยู่ตรงธาตุเพิ่นนี่นะครับ สิเอาโชคเอาลาภฝากพี่น้องอาจารย์ก็ฝันดีครับพี่น้องอาจารย์ฝันดีอาจารย์มานี่คืนแรกพี่น้องเอ้ยหลังจาก เลขออกแล้วว่า09อาจารย์ก็ดีใจว่าหวยอาจารย์เข้าอาจารย์ก็บ่รู้ว่าลูกศิษย์ถูกหวยข้างล่าง15ว่ามื้อนั้นบวงสรวงปู่เพิ่นนับคน15คนถือกันหลายอาจารย์ก็ดีใจครับพี่น้องถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลครับ พี่น้องนะครับนี่คือสถานที่นะครับสถานที่ตรงนี้ก็คือปราสาทนะครับเพิ่นก็เอาถาดตั้งไว้ตรงนี้อาจารย์ก็เดินจงกรมภาวนา ฝันดีครับฝันคืนแรกเข้ามาฝันว่าลูกแก้วลอยมาอาจารย์ยกปืน ลูกซองขึ้น ยิงลูกแก้วแตกกระจายยิ่งกว่าเขาจัด จูดผู้ผู้นี้พ่อพี่น้องนะฮะ อาจารย์คิดว่างวดนี้จังได้หวยปู่8ศอกหวยอาจารย์สมหวังที่ฝันก็ต้องเข้าคือเก่าครับพี่น้อง ก็ต้องเข้านะครับ เพราะว่าก็ติดกันมาหลายงวดแล้วครับพี่น้องก็บ่พลาดเพราะว่าอาจารย์เป็นสะพานบุญให้กับเราเทพเทวดา สร้างให้กับเราเทพเทวดาเด้อพี่น้อง ฝากบุญฝากกุศลกับพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุคนคืนแรกอาจารย์ก็ได้ยิงปืน นะฮะ ใส่ลูกแก้วลอยมาแตกกระจายอาจารย์ก็ตีไว้ทันทีเลย08 18แล้วก็06ครับอาจารย์ตีไว้3ตัวอาจารย์ก็ตีไว้836ครับ อาจารย์ตีไว้836เด้อพี่น้องนั่นนะครับคืออาจารย์ได้ตีไว้ครับพี่น้องคืนที่2อาจารย์ก็มาฝันอีก อาจารย์เสียงเลขนะครับ เลขพญานาค ที่เลี่ยนเข้าไปในรถก็เป็น817ก็ออกโอ้ยเล่า3ตัวเลยครับพี่น้อง พญานาคขึ้นมา ครับก็มาลอยให้อาจารย์เห็นพออาจารย์ฝันว่าได้เอียนร้อนดอนอยู่2ตัวนะครับก็มาครบ2ตัวแล้วครับพี่น้องครบ2ตัวแล้ว ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ได้เห็น2ตัวนะครับเมื่อนั้นอาจารย์ก็ ถ่ายรูปลงไปกทรถ817 8871ครับ817 871ก็ไปออกเล่านะครับเด้อพี่น้องก็ถือว่า ญาติธรรมคงโชคดีถูกกันนะครับพี่น้อง นั่นแหละครับ เมื่อคืนนี่ก็มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งนี่ก็เป็น เลข เพิ่นนะครับเลขรถเพิ่น เลขรถเพิ่นเนี่ยคือ84นะครับ8430บ่ครับ8430บ่พี่น้องนั่นล่ะ เอาพี่น้องเบิ่งคลิปก็คงสิฮู้แล้วครับเด้อพี่น้องนี่ล่ะครับที่อาจารย์ได้อยู่เด้อพี่น้องด้วยบุญด้วยกุศลนะครับพี่น้องเอาบุญฝากพี่น้องปีใหม่ก็อยากให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันสุขุสุคนล่ะครับพี่น้อง ให้เงินไหลน่องทองไหลมาเพราะว่าปีใหม่เด้อพี่น้อง ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นรูปหลวงปู่มันนะครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่อาจารย์ได้นอนครับภาวนาอยู่ในนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้ภาวนาอันนี้ก็เป็นรูปหลวงปู่มันเด้อพี่น้องเอาพี่น้องอันนี้ก็เป็นเลขมงคล ครับพี่น้องเลขมงคลเด้อพี่น้องเบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องก็มีเลข3โตวนะครับก็บ่หลายหางดอกพี่น้องลองไปวิเคราะห์เบิ่งลองไปเสี่ยงเบิ่งที่อาจารย์ได้ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่นี้นะครับ ขอโชคขอลาภไปฝากพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคนนะครับอาจารย์กับปล่อยไปฝันที่แรกอาจารย์กับ836นะครับอันนี้คือความฝันอาจารย์ฝันว่าได้ยิงปืนกับ80 18 60 61 ครับ คืนที่ 2 อาจารย์ก็มาฝันอีกครับ อาจารย์ก็ได้ตีไว้ 409630 นะครับ อันนี้เลขรถพญานาคเด้อพ่อพี่น้อง พญานาคเพิ่นลอยมา เลื่อยมาจากรถคันที่ 871 ไปออกลาวครับพ่อพี่น้อง ไปออกลาวนะครับ เอาลองวิเคราะห์เบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง นี่ก็คือแนวทางอาจารย์สมหวังปู่8ศอกนะครับ งวดวันที่ 16 มกราคม 2568 ครับพ่อพี่น้อง จังใดก็ให้โชคดี ก็อย่าลืมเป็นเจ้าภาพนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศล บวงสรวงขอโชคลาภจากปู่8ศอก เพิ่นสิมาย้ำเฮาตัวใดครับ อยู่ในนี้ครับ มันสิเหลือน้อยที่สุดนะครับ สิเหลือน้อยที่สุดเด้อพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เอาบุญเอากุศลฝากพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านนะครับ โอ้ย ขอให้หลวงปู่มั่นประทานพร ให้โชคให้ลาภเด้อปู่เอ้ย ให้เป็นบุญเป็นบารมีเด้อปู่เอ้ย ชาวโลกลูกๆหลานๆรออยู่ อย่าอดอย่าอยาก อย่าใส่ได้ลำบากเด้อปู่เด้อ ให้เป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเด้อพ่อพี่น้อง ไว้เพียงแค่นี้ ก็ขอให้นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน ผิดตกขออภัย ผิดใจขอให้เป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ในปีใหม่ 2568 ครับพ่อพี่น้อง อ้าว บวงสรวงวันที่ 13 ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้อง 13 งวดนั้นปู่มาบอกว่า อ้าว บวงสรวงวันที่ 12 ปู่จะให้ 12 ล้าน โอ้ย ก็ออกครับ ก็ออกคักออกแน่ งวดนั้นปู่ก็นับคนอีก มากันกี่คน ผู้หญิง 6 ผู้ชาย 3 ก็ 63 ครับพ่อพี่น้อง สุดยอดครับพ่อพี่น้อง นี่คือเลขปู่8ศอก สุดยอดครับ ปู่8ศอก ปู่นาคา ด้วยบุญบารมี หาว โชคดีรวยๆ เด้อ สาธุ รวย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 